สรยุทธพูดชัดติ่งมัลลิกาอัดคลิปแขวะเชิญแต่ก้าวไกลเจอสวนกลับเดือด สรยุทธพูดชัดหลังติ่งมัลลิกาอัดคลิปแขวะเชิญแต่ก้าวไกลชี้เชิญแล้วแต่ว่าไม่มาเอง พร้อมยกตัวอย่างคำถามหวั่นเป็นการซ้ำเติม รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอช่วงหนึ่งได้หยิบยกคลิปของนางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ประธานมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชน อดีตกรรมการบริหารและสสพรรคประชาธิปัตย์ ไลฟ์กล่าวพูดถึงสรยุทธ สุทัศนจินดาโดยตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่นายสรยุทธจะเชิญมัลลิกาเสียที เห็นเชิญอยู่ได้ระหว่างวิโรจน์กับพิธา กลับกันไปสลับกันมาเชิญอยู่ได้ เป็นโฆษกพรรคเขาหรือไง บอกไปว่ามัลลิกาบอกเขาก็เป็นพี่ฉันนี่แหละ ยกมือไหว้ ขออนุญาตวิจารณ์นะพี่มันดูไม่งาม จรรยาบรรณจริยธรรม ดูเยอะดูลำเอียง สรยุทธเผยว่าวันนี้เชิญแล้วติ่งมัลลิกา โทรศัพท์ไปตั้งแต่เช้าแล้ว พอเห็นคลิปปุ๊บก็บอกทีมงานเลยว่าให้ติดต่อเลยสิ ไบรท์บอกว่าตอนแรกไม่ได้รับสายน่าจะยังไม่ตื่น พอติดต่ออีกรอบนึง สรยุทธบอกว่าน้องอย่าไปพูดว่ายังไม่ตื่น ไบรท์บอกว่าพี่ติ่งบอกเองว่าพี่ติ่งเพิ่งตื่น ยังนอนอยู่เลย สรยุทธบอกไม่สะดวกเหรอ ไบรท์บอกไม่สะดวกยังไม่ได้เตรียมตัว ยังนอนอยู่เลย แล้วเหมือนจะไม่ค่อยสบายด้วยเช้านี้ ทีมงานก็เลยถามไปว่าเห็นคลิปพี่ติ่งบอกอยากให้เชิญมาออกรายการบ้าง พี่ติ่งเลยตอบว่าก็อัดคลิปไปงั้นๆแหละ สรยุทธบอกว่าเอ้ายังไงล่ะนี่ ที่เชิญมาคือในฐานะอดีตสสอีกมุมนึงก็คือถือว่าเป็นน้อง คือการเมืองเราจะมีความเห็นต่างกันได้ ไม่เคยตั้งข้อรังเกียจเลย ความสัมพันธ์มันต้องไม่เกิดความแตกแยก เขาวิจารณ์เราก็รับฟัง จริงๆตนได้บอกกล่าวมาก่อนหน้าแล้วว่า ถ้าเชิญฟากฝั่งที่เขาแพ้การเลือกตั้งอุ๊ย ชนะเลือกตั้ง แต่รวมเสียงแล้วไม่มากพอ ถูกเรียกเป็นว่าที่ฝ่ายค้านมันจะเป็นภาพแปลกๆของโทรทัศน์เหมือนกัน บางทีก็เอ๊ะ จะมาถามเพื่อให้เสี้ยมเหรอใช่ไหม ไบรท์บอก ยี่สิบห้า จำนวนสส สรยุทธบอกใช่ไหม คือนอกจากจะดูไม่งาม ยังจะเป็นการเหยียบย่ำซ้ำเติม เราจะถามอะไรเหรอ หรือจะถามเช่น คุณจุรินทร์ครับ จากนี้จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านยังไงเหรอ ก็แบบเฮ้ย ยังไม่ทันรับรองมาเรียกเราเป็นฝ่ายค้านแล้วเหรอ มันก็ต้องเป็นมุมของคนที่คาดว่าจะเป็นรัฐบาลถูกไหม ที่จะได้มาบอกกล่าวนโยบาย แล้วมันก็เป็นความบังเอิญ น้องไบรท์ พี่ไม่เคยคิดล่วงหน้าเลย ไบรท์บอกว่าใช่ สรยุทธบอกเชิญแขกพี่ไม่เคยคิดล่วงหน้าเลย ตอนเช้าบอกให้ทีมงานลองติดต่อไปซิว่าว่างไหม ไบรท์บอกคุณวิโรจน์ก็มาตั้งแต่ตอนเช้า พอเราโทรรีบอาบน้ำมาเลย สรยุทธบอกว่าแล้วอีกส่วนหนึ่งเนื่องจากเป็นรายการคุยนอกจอ มันก็เป็นรายการของผมถูกไหม มันเป็นรายการแบบห้องรับเชิญ ไม่มีการชั่งน้ำหนักเหมือนก่อนการเลือกตั้งอันนี้อยากจะคุยกับใครก็คุย ไม่อยากคุยกับใครก็ไม่คุยเข้าใจไหม แต่นี่อยากคุยกับติ่งที่พูดถึงอยากคุยกับมัลลิกานะ แต่มันก็เป็นรายการส่วนตัวไงนึกออกไหมน้องไบรท์ พี่อยากจะคุยกับใครพี่ก็คุย พี่ไม่อยากคุยกับใครเป็นรายการของพี่ พี่จะเอามาคุยทำไม แล้วบางทีพี่อาจจะอยากคุยแต่เขาไม่อยากคุยกับพี่ ก็ไม่มาถูกไหม มันเป็นเรื่องกลไกปกติเลย